อยู่ที่พัทยานะครับผม เดี๋ยวพาน้องไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับผม เอ็นหน้าเอ็นหลัง หน้าเอ็นตา โอเค Lunge you do it up there. You gotta try. Yeah. Wait, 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 wait. Come on, come on, come on. Wait, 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 wait. Oh, he's coming back. ของเล่นชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับเขาเรียกว่า Wave Bank นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ zen มาเล่น แต่ว่า zen ไม่ได้เจอครูสอนวันนี้ ก็เลยลองเล่นเองก่อน zen ก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกครับ มันคงต้องมีเทคนิคตอนยกตัวขึ้น เดี๋ยวไว้คราวหน้า zen จะมาลองใหม่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับเล่นกีฬาแบบสเก็ตบอร์ดนะครับผมหรือว่ากีฬาเซิร์ฟก็มาที่นี่ได้นะครับบูธ OC เข้าได้นะครับผมคาร์นิวัลเข้าได้นะครับพี่นุ๊กก็เข้าได้นะครับผมนอกจากตัวสเก็ตเนี่ยก็มีนี่ด้วย SUP board นะครับเป็นตัวแบบพายบนน้ำนะแต่วันนี้ร้อนก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม